สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธวันนี้ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว ประวัติศาสตร์พระเครื่อง ตำนานพุทธคุณที่ถูกกล่าวขาน ในหัวข้อ พุทธคุณพระเครื่อง เข้ามาแล้วฝากกดถูกใจ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ เชื่อว่าหลายท่านคงสงสัยว่าทำไมพุทธคุณกับพระเครื่อง ถึงมีความสัมพันธ์จนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ นั่นคงเป็นเพราะทันทีที่มนุษย์เริ่มก่อร่างสร้างวัฒนธรรม สิ่งที่พัฒนาควบคู่กันมานับแต่นั้นคือความเชื่อและศรัทธา ซึ่งกลายเป็นแนวคิดที่ทุกชนชาติล้วนมีสอดแทรกอยู่ในทุกบริบทของชีวิต ในฐานะเครื่องบำรุงขวัญและกำลังใจ เมื่อต้องเผชิญภัยและเกิดความไม่มั่นคงในจิตใจ สำหรับประเทศไทยเราแล้ว ถือได้ว่าเป็นชนชาติที่มีวัฒนธรรม เรื่องความเชื่อ ยาวนานกว่าพันปี จากความผูกพันใกล้ชิดกับการนับถือพุทธศาสนา อันเป็นคติธรรมประจำชาติ เครื่องรางของขลังตามความเชื่อของไทยหลายๆ อย่าง จึงมีความเกี่ยวพันกับศาสนาพุทธอย่างแยกไม่ออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับความนิยมสูงสุดก็คือพระเครื่อง รูปจำลององค์พระที่สามารถพกพาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้ ปัจจุบันแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้า แต่ความศรัทธาในพระเครื่องก็ยังไม่มีทีท่าจะเสื่อมคลาย ทั้งด้วยความงามเชิงพุทธศิลป์ และด้วยตำนานเล่าขานเรื่องพุทธคุณ ที่ทำให้ชาวพุทธต่างนิยมหามาไว้ครอบครอง แต่กระนั้นหากย้อนกลับไปในยุคก่อน พระเครื่องที่เห็นในปัจจุบันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมาย ในการเป็นเครื่องรางของขลังแต่อย่างใด ยุคเริ่มแรกพุทธศาสนิกชนชาวไทย จะสร้างพระกันเพื่อเอาบุญ โดยการจัดพิมพ์ขึ้นมาจำนวนมาก แล้วบรรจุใส่กรุซึ่งอาจเป็นหีบหรือไห จากนั้นจะนำไปฝังไว้ตามฐานเจดีย์ เพื่อที่หากภายภาคหน้ามีใครมาขุดเจอจะทราบได้ว่าเคยมีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาถึงบริเวณนี้แล้ว นับเป็นการสืบสานอายุของพุทธศาสนาให้ถาวรสืบไป ถือเป็นบุญใหญ่ที่ชาวพุทธในอดีตเชื่อมั่น และพยายามจะพิมพ์พระให้ครบ 84,000 องค์ ตามจำนวนพระธรรมขันธ์หรือจำนวนเท่าอายุโดยนับเป็นวันก็ได้เช่นกัน พระที่ถูกสร้างขึ้นในยุคนั้นถูกเรียกว่าพระพิมพ์ จากวิธีการผลิตที่เป็นการพิมพ์ขึ้นมา ซึ่งความเชื่อในการสร้างพระบรรจุกรุ เพื่อสืบทอดศาสนาดำเนินมาอย่างยาวนาน จนถึงจุดเปลี่ยนในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 ที่ประเทศไทยมีความรุ่งเรืองถึงขีดสุดในการค้าขายกับต่างชาติ สิ่งที่เข้ามาพร้อมกันคือความเชื่อเรื่องพระกริ่ง จากศาสนาพุทธนิกายมหายาน ขอขยายความของคำว่าพระกริ่ง พระกริ่งคือ พระที่ผลิตจากโลหะ มีช่องว่างด้านในเขย่าแล้วจะมีเสียงกริ๊งกริ๊ง เป็นพระที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อให้ผู้เคารพศรัทธาได้พกไว้สำหรับเป็นเครื่องรางโดยเฉพาะ เมื่อความนิยมของพระกริ่งแพร่หลาย พระพิมพ์แต่เดิมจึงถูกนำออกจากวัดมาพกติดตัว หรือเก็บรักษาตามบ้านเรือนกันมากขึ้น จากที่แต่ก่อนเคยมีความเชื่อเรื่องการไม่นำพระเข้าบ้าน กระทั่งในช่วงรัชกาลที่ 5 ความนิยมของการผลิตพระหรือวัตถุมงคล เพื่อเป็นเครื่องรางก็เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก และส่งต่อมาถึงยุคปัจจุบัน ในยุคนี้แม้จะได้เห็นการพิมพ์พระโดยวัดและเกจิอาจารย์หลายท่าน โดยทั่วไป เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้หาเช่าบูชา แต่กลุ่มพระเครื่องที่จัดว่าได้รับความนิยมเป็นพิเศษ มักจะเป็นพระพิมพ์จากยุคก่อนที่ถูกขุดพบ หรือที่เรียกว่า พระกรุแตก โดยพระเหล่านี้มักมีตำนานเล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ว่ามีพุทธคุณมหาศาล จากความเชื่อว่าเป็นพระที่ถูกจัดสร้างโดยเกจิชื่อดังในอดีต จึงเป็นที่ต้องการอย่างมากในหมู่นักเลงพระ ตัวอย่างที่น่าสนใจ อาทิ กลุ่มพระเบญจภาคี สุดยอดแห่งพระเครื่องเมืองไทย มีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน ประกอบด้วย 1. สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม สร้างโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ตัวแทนสมัยรัตนโกสินทร์ กล่าวกันว่าเป็นที่สุดแห่งพระเครื่องตลอดกาล มีพุทธคุณเพียบพร้อมทั้งหนุนดวงชะตา เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติ ให้โชคลาภและเสริมบารมี ใครมีไว้จะรุ่งเรืองไม่มีวันตกต่ำ 2. พระนางพญา จังหวัดพิษณุโลก ตัวแทนสมัยกรุงศรีอยุธยา โดดเด่นเรื่องเมตตากรุณาและสวัสดิมงคล ช่วยให้คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ชนะศัตรู และมีบารมี ผู้คนเกรงใจ 3. พระกำแพงซุ้มกอ จังหวัดกำแพงเพชร ตัวแทนสมัยสุโขทัย มีพุทธคุณเหนี่ยวนำทรัพย์ ช่วยเสริมความเป็นใหญ่ อำนาจวาสนา และไม่มีวันจน กระทั่งกลายเป็นคำพูดที่ติดปากกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณว่า มีกูแล้วไม่จน 4. พระผงสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี ตัวแทนสมัยอู่ทอง มีพุทธคุณเน้นเด่น ด้านเมตตาบารมี ช่วยเสริมความเป็นผู้นำ ช่วยให้น่าเกรงขาม ให้รอดพ้นจากสถานการณ์อันตราย มีโชคลาภ ค้าขายเป็นเลิศ มีเสน่ห์ ขจัดความทุกข์ ให้ความสงบและหนักแน่นต่อจิตใจผู้บูชา และสุดท้ายคือ พระรอดจังหวัดลำพูน เป็นตัวแทนสมัยทวารวดี จึงเก่าแก่ที่สุดในชุด เด่นด้านเมตตามหานิยม อุดมด้วยโชคลาภ ร่ำรวยทรัพย์ และเสริมพลังความแคล้วคลาดคุ้มครองเป็นพิเศษ จึงทำให้ค่อนข้างหายาก และมีราคาเช่าบูชาสูง อย่างไรก็ตาม นอกจากกลุ่มพระเบญจภาคี ยังมีพระเครื่องที่น่าสนใจอีกมาก ที่มีพุทธคุณเล่าขาน จนได้รับการยอมรับจากบรรดาเซียนพระและผู้ศรัทธา อาทิ พระเครื่องหลวงปู่ทวด เกจิอาจารย์รูปสำคัญแห่งกรุงศรีอยุธยา พระขุนแผน ค้นพบในกรุวัดจังหวัดสุพรรณบุรี พระร่วงขุดพบได้มากที่ลพบุรี และพระผงของขวัญวัดปากน้ำของท่านเจ้าประคุณพระมงคลเทพมุนี หรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ธนบุรี เหล่านี้เป็นบางส่วนของพระเครื่องยอดนิยม อย่างไรก็ตาม การหาเช่าบูชาพระเครื่องสักองค์นั้น เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่ง ทั้งการแยกแยะพระแท้กับพระเทียมที่ค่อนข้างจะพบได้มากมาย และการเข้าใจถึงรูปแบบของพระเครื่องแต่ละพิมพ์อย่างถ่องแท้ ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และด้านพุทธศิลป์ เพื่อให้สามารถดูองค์พระที่ต้องการได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดเพี้ยน สามารถหวังผลในด้านพุทธคุณในส่วนที่ต้องการหนุนนำอย่างถูกทาง เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างพุทธคุณกับพระเครื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คัดมาจากไทยรัฐออนไลน์ ก่อนจากกันไป ฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง